ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าทรัมป์จะได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองอีกครั้งหนึ่งหลังการเลือกตั้งที่ผ่านมา และทรัมป์บอกว่าจะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนยุติลงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์สงครามที่ทรัมป์กล่าวมาว่าจะยุติลงนั้น มันก็ยังไม่เกิดขึ้น สถานการณ์ล่าสุดก็คือปฏิบัติการของทัพโดรนยูเครนบินไกล หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ไปโจมตีถึงท่าเรือที่ดาเกสถานในทะเลแคสเปียน การไปโจมตีครั้งนี้นะครับ มันทำให้เรือติดขีปนาวุธตาตาสถานและดาเกสถานที่จอดที่ท่าเทียบเรือคาสเปียนี่แหละครับ ได้รับความเสียหาย การไปโจมตีบินไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรครั้งนี้นะครับ แสดงถึงศักยภาพอีกครั้งหนึ่งของกองทัพโดรนยูเครนที่สามารถบินไกลและก็สร้างความเสียหาย ซึ่งนั่นถือว่าเป็นครั้งแรกที่โดรนของยูเครนบินไกลไปถึงท่าเรือแคสเปีย